ขอโอกาสคณะสงฆ์ ขอ เจริญพรญาติโยม สาธุชน คน ใจบุญทั้งหลาย ที่ได้ขนขวาย ทำบุญ ใส่บาตร เสร็จแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญพร ได้เข้าสู่สถานลานธรรม เพื่อจะได้ร่วมกัน ประกอบพิธีบุญพิธีกุศล ให้ครบวงจร ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ที่เฮาโหกันดีว่า ทั้งสามประการนี้ เป็นห้องว่าบุญกิริยาวัตถุ เหตุให้เกิด บุญ เกิดกุศล เกิดคุณงามความดี เกิดความสุขความเจริญ เฮามีโอกาส ได้มาในงาน ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ได้โอกาสในการ ทำบุญทำกุศล มามือเดียวก็ได้เฮ็ดครบทั้งสามอย่าง คือได้ให้ทาน จริงๆแล้วเฮาก็เริ่มตั้งแต่การให้ทานก่อน ก็คือตั้งแต่ออกจากบ้าน บางคนก็เตรียมการไว้ แต่หลายมื้อ เตรียมการไว้แต่หลายมื้อ บ่แม่นว่าเฉพาะหมู่บ้านนะบางคนเตรียมการไว้เป็นเดือน เป็นปีก็มี เป็นปี ปีต่อปีได้ยินข่าวว่า อยู่นี่จัดงานปฏิบัติธรรมกรรมฐานประจำปี ทุกปี ก็มาเป็นเจ้าภาพ ทุกปีคือกันหรือว่ามาร่วมใส่บาตรทุกปี เตรียมการไว้ แต่ว่าสิ่งของ ที่จะมาให้ท่านนั่นก็บ่แม่นว่า เตรียมไว้เป็นปีเลย <laughs> เตรียมไว้เป็นปีมันก็บูดก่อนนะ แต่ว่า บางคนก็เตรียมไว้เป็นปีเตรียมเนี่ยมันบ่บูดเนี่ยซั่นเตรียมปัจจัยทายทาน หยอดกระปุกไว้เป็นปีมีคนเฮ็ดอยู่บ่เนาะ ค้าขาย ค้าค้าขายง่ายมือเนาะ ขายสิ่งขายของก็ตั้งอกตั้งใจเอาไว้ ว่าส่วนนี้สิเอาไป ทำบุญ มีผู้เฮ็ดอยู่บ่ส่วนนี้สิเอาไปทำบุญ บางเทื่อก็หยอดกระปุกไว้แบ่งส่วนไว้ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็สั่งก็สอนคือกันเด้เวลา เฮาหาเงินหาทองโดยความขยันหารักษาดีคบกัลยาณมิตร ใส่ ชีวิตพอเพียง บ่ให้ฟุ่มเฟือยเกินไปบ่ให้ขาดแคลนจนเกินไป บ่แม่นมีแต่หามีแต่เก็บบ่ใส่ก็บ่แม่นอีกละ มันก็ขึ้นอยู่นำกรรมของคนนี่บางคนนี่หามาได้แต่บ่ใส่ มีแต่เก็บ ถึงแม้หากว่าเก็บไข้ได้ป่วยก็ยังบ่ยอมใส่นะ แต่ว่าพอใจในการเจ็บพอใจในการนับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็มานับนั่งนับอันเก่านั่นล่ะ แม่นสิมัดไว้แล้วก็นับคือเก่า นับพอร้อยพอพันพอหมื่นพอแสนพอล้านก็นั่งนับอยู่หั่นล่ะ มันสะอ่อนแต่ว่าบ่ได้ใช้ บ่ได้ใช้ บุญกุศลหรือว่ากรรมในทางที่จะใช้ประโยชน์มันบ่มี มีแต่หามีแต่เก็บ บางคนพัน หามาไว้แล้ว ของดีของงามพันบ่อยากใช้เด้บัดนี้อยากใช้แต่ของเก่าๆรถจังซี่คันมีรถก็อยากขี่แต่คันห่างๆเสื้อผ้าหนาแพรก็อยากใส่ของเก่าๆคันไปซื้ออยู่ตลาด เสื้อใหม่ๆก็บ่อยากซื้อแล้วอยากซื้อของเก่ามือสองมือสามไป มันมักโลดใจมันจูบมันเจ้าโลดเห็นของมือสองแล่นใส่ อันนี้เพิ่นว่าด้วยอานิสงส์ จากการ ทำบุญคือกันเด้บางคนให้ทาน ก็บ่ได้ให้ด้วยมือของตนเองบ่ได้ให้ทานด้วยความเคารพ ส่วนหลายที่ใส่ผู้อื่นนะใส่ผู้อื่นไปให้ทาน แล้วก็บ่ได้น้อมเข้าไปด้วยตนเองบ่ได้ถวายด้วยตนเองบ่ได้ใส่บาตรด้วยตนเอง อันนี้ก็อานิสงส์ส่งผลให้ บ่ได้พอใจในการที่จะใส่ของดีของงาม ก็ใส่ของ เก่าๆขาดๆซื้อมาซ่อมใส่แห้งคัก อันนี้ก็มันก็แตกต่างกันเด้ บางคน คืออย่างอย่างพระเจ้าปายาสีบอกพระเจ้าปายาสี อันนี้ก็ใส่ใส่ลูกน้องไปให้ทาน โตเจ้าของก็เกิดในสวรรค์ชั้นต่ำกว่าลูกน้องซ้ำนะ ลูกน้องนี่มันให้ทานมันมีความ พอใจได้สั่นน้อมเข้าไปถวาย อาการน้อมเข้าไปขอน้อมถวายมันน้อมเข้าไปถวาย บัดตายไปแล้วเกิดคนละชั้นเลย ลูกน้องคนใส่นี่เกิดสวรรค์ชั้นสูงกว่า ตั้งความปรารถนาไว้นำเนี่ยว่าเกิดชาติใดก็จะได้เกิดร่วมกับเจ้านายผู้ขาอีกเด้อว่าซั่น เพราะว่าเจ้านายผู้ขานี่ เวลาให้ทานก็ให้ทานของบ่จบบ่งามนั่นนะให้ทานของบ่ดีเจ้าของบ่กินซ้ำนะอันนั้น ของบ่อยากซ้ำแต่ว่าอยากเอามาให้ทานมันจำนวนมันหลาย จำนวนมันหลาย ของเจ้าของบ่กินซ้ำดอกให้ให้กินก็บ่กินซ้ำเราก็เลยปรารถนาว่าโอ้ยเกิดชาติใดอย่าได้เกิดร่วมกันอีกเด้อว่าซั่น แต่มัน บ่คัก ถ้าหากว่า เกิดร่วมกันก็คือสิบ่คักคือเก่า เพราะฉะนั้นญาติโยม มาทำบุญสุนทานก็เลือกแล้วจังให้ทาน เตรียมการเอาไว้ บุพเจตนาเบื้องต้นก่อนให้ทานก็มีความ ดีใจ ปลาบปลื้มใจดีใจเลื่อมใสศรัทธาในคณะให้ท่านเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าย่างมา ผ้าเหลืองๆถือแสงแดดระยิบระยับปานทองคำ เห็นพระปานเห็นทองคำ แต่บ่แม่นว่าไปหา ป่นไปญาติเอาทองคำได้ มันเป็นทองคำนั่นนั่นทองคำที่มีคุณค่าของมีคุณค่าของมีคุณค่านี่หมายถึงว่าของที่มันหายาก เฮาเฮ็ดอีหยังคือกันเด้ปลูกสิ่งปลูกของคือกันค้าขายคือกัน คันปลูกแนวเดียวกันนี่มันสิบ่ค่อยมีราคาเนาะ ราคามันก็ตกไปหมดละ ญาติโยมเกษตรกรเฮ็ดข้าวบางเทื่อว่าได้ยินว่าข้าวมันเป็นราคาก็เฮ็ดข้าวนำกันเมิดจังซี่ ข้าวก็บ่เป็นราคาแล้วบัดนี้ปลูกผักก็ปลูกนำกันเมิด อ่าของมันหาง่ายอยู่มันหาบ่ยากมันบ่มีราคาถ้าของมันหายากมันมีราคา มีคนถามกันก็เว้าพื้นเว้าพื้นพ่อออกผู้เราปลูกบักแตงขายน่ะอยู่บ้านกลางใหญ่ ปลูกบักแตง เราถามเรามาเว้าสู่ฟังว่าคนบ้านกลางนี่เขาเจ้า มีความเชื่อแนวหนึ่งว่าปลูกยามหน้าฝนนี่มันบ่ได้ผลว่าซั่น มีคนปลูกแล้วบ่เราถามเมียเราอะเมียเราว่ายังบ่ทันมีผู้ปลูกฮะฮู้จักได้จังใดกันบ่ทันมีผู้ปลูก เฮามาลองปลูกเบิ่งหนาว่าซั่นปลูกหน้าฝนนี่ มันสิบ่ได้อยู่บ่ บัดเราปลูกได้แล้วนั่นปลูกแตงก็เป็นราคาแล้วบัดนี้เพราะว่าบ่มีคนปลูกฮะ คนบ่ทันได้ปลูกซ้ำความเชื่อกันแล้วว่ามันบ่เป็นราคาหรือว่ามันปลูกบ่ได้ผล เนี่ยแต่ว่าเราก็มีความคิดว่า สิ่งที่มันมีราคาเราถามเมียเราได้ว่า ทองคำเพชร เจ้าว่ามันเป็นราคามันแพงย้อนหยังวะ เมียว่ามันแพงย้อนว่ามันงาม เนี่ยมันงามว่าซั่นผัวว่าบ่แม่น มันแพงย้อนมัน มันอึด มันหายาก ของมันหายากมันจึงมีราคา นี่ญาติโยมคือกันมาทำบุญสุนทานนี่บ่แม่นว่าได้ทำง่ายๆเด้นี่ ปีหนึ่งจังได้เฮ็ดเทื่อหนึ่งมันยากส่ำใดซั่นน่ะ สามร้อยหกสิบห้ามื้อ เฮาสิมีลมหายใจมาฮอดมื้อนี้มันบ่แม่นของง่ายเด้ บางคนตายไปก่อนแม่นบ่ล่ะบ่ฮอด บางคนอาจจะตั้งใจไว้ได้ว่าโอ้ปีหน้าสิมาทำบุญสุนทานสิมาเข้ากรรมฐานบ่ได้มา นี่มันยากคือกันปานเพชรปานพลอยคือกันยิ่งกว่าเพชรกว่าพลอยก็ว่าได้งานกรรมฐานนี่ยิ่งกว่าเพชรกว่าพลอยเพราะว่าเพชรพลอยนี่ได้มาใส่บางเทื่อก็ ตายไปแล้วเจ้าของ ได้แค่ชื่นชม ทิมไว้ให้ลูกให้หลานหรือเอามาขายใส่ใส่ใจไปเท่านั้น บ่สามารถติดโตตามตนไปได้แม่นสิใส่ในกระโหลงไปกันญาติกันคือเก่าเคลียร์กระดูกกันญาติกันอีแม่ให้กูอีพ่อให้กูญาติกัน บ่ได้ยัดใส่ปากให้ยังบ่ได้อยู่บาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็บ่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เฮามาเฮ็ดอยู่นี่นี่มันสิติดโตตามตนเฮาไปเป็นอนุคามินีติดสอยห้อยตามไปน้ำก็ไม่ท่วมไฟก็ไม่ไหม้โจรก็ลักไม่ได้นั่นก็คือบุญคือทานคือศีลคือภาวนานั่นแหละญาติโยมเพราะฉะนั้นโอกาสนี้เพื่อให้ บุญกุศล เต็มเปี่ยม ครบวงจรกระบวนการของบุญของกุศล เข้าสู่ศาสนพิธีด้วยการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานศีลกล่าวคำถวายสังฆทาน จากนั้นก็จะได้ร่วมกันขนขวายเวยาวัจไมย ยกสำรับกับข้าวมาถวายแก่พระสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกา และก็หยาดน้ำรับพรตามลำดับจากนั้นก็พากันนั่งสมาธินะบำเพ็ญกุศลให้มันครบ โอกาสนี้ก็เห็นว่าที่ประชุมพร้อมแล้ว ก็จะได้เข้าสู่พิธีตามลำดับต่อไป